สวัสดีค่ะ มาจ้ะ มาปลูก ไอ้นี่ถังทองกัน เมื่อเช้า นี่ เดี๋ยวให้ดูถังทอง นี่ถังทอง ต้นหัวเล็ก อันนี้เราตัดรากแล้วก็ล้างอย่างดีแล้วเนาะ ปล่อยให้เขาแห้ง หลายวันแล้ว หลายวันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกวันนี้สองหัว เดี๋ยว เตรียมดินแล้วเรียบร้อย หินภูเขาไฟ โรยเลย อันนี้เราเจาะรูไว้ มา เราก็จะเอาน้องลงไปเลย ตั้งไว้ ลมแรงดีจังเลย เย็นชื่นใจ อ่ามาจ้ะ นี่ เอียงไหม น่าจะเอียงนะ แค่นี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ กระถางต่อไป เอามาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเรามาทำกระถางต่อไป นี่ อุ้ย ลั่นล่ะล่ะ เดี๋ยวกล้องตก เหยียบมาทางนี้จ้ะ อุ้ย อันนี้ นี่อีกหัวหนึ่ง อันนี้หัวยาวหน่อย แต่ว่าจอมเขาเป็นสีขาวนะ เขาไม่ได้เป็นสีทองนะเนี่ย น่าจะเป็นถังเงินหรือเปล่า น่าจะเป็นถังเงิน เดี๋ยวเราจะเอาดินหินภูเขาไฟลง เดี๋ยวหมุนก่อน หินเม็ดใหญ่มาก มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ มันไม่ค่อยลงกระถาง โอเค เสร็จแล้ว สวยไหม สวยมากๆ อันนี้กระถางหนึ่ง อันนี้ก็อีกกระถางหนึ่ง นี่ โอเคนะคะ วันนี้ก็ ปลูกถังทอง อีกสองกระถางนะจ๊ะ โอเคค่ะ